นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูดุจดาวเนี่ยจะมาสอนในวิชาสุนทรียะนะคะลูก
ครูครับครูครับทำไมครูอยู่สวยจังครับ
ๆชายกาวครูสวยทุกวันเธอไม่ได้สังเกตหรอ เอาละค่ะเด็กๆก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณครูก็พร้อมเหมือนกัน วันนี้คุณครูจะมาถามเรื่องอนาคตของเด็กๆเนาะอ่ะถามน้องจุ๊บแจงเลย ความฝันหรืออนาคตของจุ๊บแจงอะไรคะ
หนูอยากเป็นคุณครูนาฏศิลป์ค่ะ
ว้าวคุณครูนาฏศิลป์
ไปทางซ้ายสิไปทางซ้ายขวาขวาขวานิดนึงนิดนึงเออแม่พี่แดงของหนูอะไรอีกป๊าป๊าจัดการเจ๊เจ๊หน่อยแล้ว เอาแตงกวาคืนโทรศัพท์ให้น้อง
และน้องล่ะคะคุณมี่
หนูชอบวาดรูปค่ะ หนูอยากเป็นศิลปินค่ะ
ว่า อยากเป็นอยากเป็นศิลปินเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ต่อไปเด็กชายดี
ครับ
อยากเป็นอะไรลูก
ผมอยากเป็นครูพละ
อยากเป็นครูพละสอนน้องดาวล่ะคะ
ครับ
ความฝันของน้องดาวคืออะไรลูก
ผมฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าผมอยากเป็นนักมวยครับ
ว้าวนักมวย ไหนน้องบอยเป็นยังไงความฝันของหนู
ความฝันของผมก็คือการเป็น
ก็คือ
เป็น
เป็น
นักดนตรีครับผม
นักดนตรีโอเค เอาละค่ะเด็กๆเก่งมากเลยเด็กๆทุกคนมีความฝันเนาะ ความฝันและความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งสำคัญจงเชื่อมั่นในตนเองและทำให้สำเร็จค่ะคุณครูเชื่อค่ะว่าเด็กๆทำได้สู้ๆค่ะเด็ก